อ้าวล่ะครับ วันนี้เนี่ย อือหือเป็นมันน่าจะนานแล้วอะน่าไม่ใช่วันนี้ น่าจะนานเรียบร้อยแล้ว ผมเพิ่งได้ลงคลิปนั่นเองนะครับ โอ้เพิ่งได้มาลงนะครับ ช่วงนี้อะเหรอ ก็ยังเคลียร์ปัญหาเรื่องของตัวเองยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าต้องลงให้ได้นะครับ ไม่ว่าปัญหามันจะยุ่งเหยิงแค่ไหน เอาล่ะในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นสังเวียนนะครับ มาถึงเรียบร้อยนะครับสังเวียนเนี่ยมามาทุก season ตลอดเลยนะครับ season pass เนี่ยมาตลอดเลยนะครับผม เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่านะครับ อ่าตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น นารีบิลลี่นั่นเองนะครับ ผมก็อยากจะเอานี้ขออนุญาตเร่งความเร็วหน่อยนะครับ ถ้าจะไปตีแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ากว่าจะจบคลิปเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็ต้องเอาขออนุญาตย่อหน่อยนะครับ เอาล่ะ เราจะเห็นได้ว่าท่อเนี่ยมันน่าจะหมดแค่อันหนึ่งสองอันเท่านั้นนะครับกับนารีบิลลี่เนี่ย แล้วก็จะสังเกตได้ว่า ยาเนี่ยไม่ได้หมดไปเยอะนะครับ ต่อไปก็คือนารีบิลลี่เลเวลสองอันนี้ผมมาแค่มาทดสอบนะครับว่าถ้าเราเอาท่อนะ ไม่ใช่มีดบางตอนะครับ มีดบางตอเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ มีดบางตอเอาต้องแต่งดีๆนะ เราต้องแต่งมาแบบดีๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าท่อเนี่ยมันก็คือ เอาไม่แต่งมาไม่ดีมากก็เด้งได้นะครับอันนี้ก็คือนารีบิลลี่เลเวลสองนะครับผม อันนี้ก็คือมาลองให้ดูนะครับว่ามันจะ work ไหมนะครับเลเวลสองยังไม่มีพยาธินะครับเลเวลแรกก็ไม่มีนะครับผม ตอนนี้ก็คือท่อหมดไปแล้วครับหนึ่งอันนะ ไม่ไม่รู้ว่าสองอันหรือยังแล้วอันแรกน่าจะหมดไปแล้วกับบอสหนึ่งตัวนะ เท่าที่ผมเคยทำคลิปก่อนเนี่ย หรือว่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะ ผมคิดว่าบอสเนี่ย แต่ละบอสเนี่ยสามารถใช้อาวุธประชิดเนี่ยตีนะครับ สองครั้งได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับลูลูซี่รักนั่นเองนะลูซี่รักเนี่ย ใช้อาวุธประชิดได้ครับในเลเวลแรกโอ้โหปลอดภัยครับเลเวลแรกไม่จำเป็นต้องใช้ปืนก็ได้ แต่ว่าอยากใช้ก็เรื่องของคุณครับ ไม่มีใครห้ามคุณได้หรอกครับ ถ้าอยากใช้อ่ะ นะ ก็ ก็สามารถใช้ท่อไปนะครับ damage เขาไม่ขึ้นนะครับ เอาล่ะบอสต่อไปนะครับลูซี่ครักนั่นเองนะครับเลเวลสองแล้วนะครับ ความดิบเถื่อนเริ่มมาแล้วนะครับเลเวลสองนะครับลูซี่ครักเนี่ยจะเริ่มเผย เอ่อเอาเป็นว่าความสามารถของเขาแล้วกันนะครับ ที่จะเผยต่อเรานะครับ ถ้าใครอัพท่อมา damage สามสิบเนี่ยก็จะตีครั้งเดียวนะครับ ถ้าใครแต่งท่อมาดีๆนะครับผมท่อท่อที่มันผมว่าพวกนี้เนี่ยหาได้จากฟาร์มนะครับ อาจจะมีท่อที่แต่งมาแบบดีๆ อยู่ที่ฟาร์มนะครับ อาจจะมีท่อที่แบบแต่งลูกกระดูกก็ได้นะครับ นี่ไม่รู้จริงๆนะครับ ลูซี่ควักเนี่ยในในเลเวลสองเนี่ยลูกกระจอกของเขาเนี่ยจะตีไม่ได้แรงนะครับอ๋อลูกกระจอกคืออะไรเหรอลูกน้องครับ สมุนก็ได้ นะครับ จะตีไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าขอเร่งเวลาหน่อยแล้วกันนะ อ่าพอลูกน้องของเขาออกมาเนี่ยลูกน้องของเขาเนี่ยเลือดอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบมั้งนะครับเราก็ใช้ปืนนะครับใช้ปืนยิงไปเลยนะครับถ้าเขาออกมาลูกน้องของเขาออกมาก็คือไม่มีเกราะเอาใช้ปืนพกยิงไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ท่อเนี่ยตีกับลูซี่ควักนะครับตีกันอยู่อย่างนี้แหละ damage ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาระเบิดบ่อยมาก อ่าทุกๆครั้งที่เขาระเบิดเนี่ยเขาก็จะกรีดร้องตามมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหตอนนี้เรียกว่าชุดผมเนี่ยพังไปหมดแล้วต้องขออนุญาตใช้ปืนแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะตุยแน่นอนนะครับ อ่าของผมพลาดเองล่ะที่ลืมเอาอะไรนะเอาชุดมาด้วยนะครับโอ้แย่จังเอาเป็นว่าในยกที่สองเนี่ยเขาก็เกือบตายแล้วผมคิดว่าท่อเนี่ยลูซี่ควักเนี่ยในเลเวลสองเนี่ยยังสามารถไปต่อได้ไปต่อได้จนถึงเลเวลสอง ตอนที่เขาระเบิดเนี่ย damage ของเขาจะ reset นะครับผม เรียกว่าระเบิดเนี่ยครั้งหนึ่งก็มีเลือดผมคิดว่า ประจำเดือนมาไม่ปกติตายสิ ต้องหาที่ระบายครับ โอเคความคืบหน้าของเราไปได้ไม่ไกลครับ อ่า ที่ที่แนะนำเลยก็คือว่าถ้าเราอยากใช้อาวุธหรือว่าท่อพวกนี้นะครับมัน ใช้ยังไงมันถึงคุ้มค่าผมคิดว่า เอาเป็นว่าฟีลอยเจสซี่เนี่ยอยู่สามระดับสามเลเวลฟีลอยเจสซี่อยู่สามเลเวลลูซี่ควักอยู่สองเลเวลนารีบิลลี่อยู่ที่สองเลเวลนะครับ ก็ถ้าอยากไปแบบคุ้มๆมานะ ผมคิดว่าไปแบบคุ้มๆก็คืออะไรผมคิดว่า มันไม่มีทางเลือกอะมันต้องมีปืนแต่งอีกสักนิดหน่อยนะครับมันมันถึงจะไปได้นะครับอาวุธที่ไม่แต่งเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูด้วยนะครับ เออเผยความลับด้วยว่าถ้าเราไม่มีปืนแต่งมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับส่วนมากมันต้องมีนะครับมันต้องมีเพราะว่าอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ย โอ้มันง่ายมากเลยครับทุกวันนี้อ่ะการที่จะได้รับพิมพ์เขียวสีม่วงโอ้โหง่ายมากครับ เดี๋ยว มือใหม่ก็จะถามกับผมนะครับว่านี่ง่ายแล้วเหรอ นี่ง่ายแล้วเหรอโอ้มียากกว่านี้อีกครับ ถ้าถ้าถ้าพูดขนาดนั้นว่ามีง่ายผมก็ต้องบอกว่าเออมียากกว่านี้อีกนะครับในช่วงต้นเกมนะ เอ้ยไม่ใช่ต้นเกมนี่ในช่วงที่ผมเล่นแรกๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่ายึดติดกับอดีตเกินไปมันก็ไม่ดีอะนะผมก็ต้องแบบว่าเออ อนาคตดีกว่าครับ อนาคตกับปัจจุบันดีกว่า พิมพ์เขียวหาง่ายดีครับทุกวันนี้นะครับสีม่วงเนี่ยเรียกว่า แจกฟรีเลยนะครับใน season pass นะครับผม อือหือกว่าจะตายครับผมบอกเลยว่า ใช้เวลานานมากครับแต่ว่ายาเนี่ยหมดเยอะไหมผมคิดว่า ยังไม่หมดเยอะนะครับถ้าถ้าอยู่ในระดับที่พอสมควรนะครับ ก็คือ คนละสองระดับเลยกันคนละสองเลเวลเลยแล้วกันนะครับถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็คือคนละสองเลเวลใช้อาวุธตีบอสเนี่ยคนละสองเลเวลนั่นก็คือ ประหยัดแล้วนะครับประหยัดใช้อาวุธประชิดตีไปคนละสองเลเวลนะครับ อือหือต่อไปครับฟิลลอยเจสซี่เลเวลสองนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับทริปนี้ก็ไม่ได้รับอะไรนะครับ อันนี้ผมก็เคยเคยลองเล่นมาให้ดูแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ท่อที่ไม่ได้แต่งมาเนี่ยเราก็ยังไปได้นะครับ คนละสองเลเวลประหยัดปืนไปน่าจะไม่รู้ว่าเยอะไหมนะครับ แต่ว่า ถ้าท่อเราไม่ได้แต่งเนี่ย ผมคิดว่า อืม ก็ต้องใช้ปืนร่วมกันนะครับ ใช้ใช้ผสมกันไปนะครับ ถ้าลูกกระจอกออกมาก็คือ เอ่อ ต้องใช้ปืนไปด้วยนะครับ ยิงไปคนละสองนัดอย่างนี้นะ ก็คืออันนี้เลเวลสองนะครับ ฟิลอเจสซี่นี่น่าจะเป็นเลเวลสองนะ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเลเวลสามก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นเลเวลสองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะดูไปหมาดๆเองนะครับ ก็ลืมอีกแล้ว โห ลืมง่ายมากเลยนะ ผมกะไว้แล้วว่าแบบมันต้องเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นนะในในสังเวียนเนี่ยก็คือต้องเอาชุดเข้ามาด้วยนะครับเผื่อมาเปลี่ยนที่นี่นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถกินลูกน้องของเขาได้ แล้วก็ฟื้นพลังชีวิตนะครับ อ่าจบไปเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้ดูนะครับว่าบอสตัวไหนเนี่ยมันคุ้มบ้างนะครับ เอาจริงๆเลยก็คือ บอสทุกตัวคนละสองระดับคุ้มค่าแน่นอนที่จะใช้อาวุธประชิดแบบนี้นะครับ ท่อเนี่ยไปตีคนละสองเลเวลนะครับผมคุ้มค่าแน่นอน แต่ว่าถ้าจะเอาขึ้นมาหน่อยก็คือเฟลลอยเจสซี่เนี่ยจะเป็นสามระดับ ส่วนตัวอื่นนั้นบอสสองตัวเนี่ยจะเป็นสองระดับ แต่ว่าฟิลลอยเจสซี่เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือได้สามระดับนะครับ ถ้าเราจะเอาอาวุธไปสู้ด้วยนั่นเองนะอาวุธประชิดนะครับผม อ่ะพอพูดแล้วเนี่ยเรามาเอาฟีลอยเจสซี่กันดีกว่ามาสู้กับฟีลอยเจสซี่ในเลเวลสามกันดีกว่าครับอือหือเลเวลสามตอนนี้คุณถึงเลเวลสามแล้ว โอ้โหตัวนี้นารีบิลลี่เนี่ยผมลองเอาอาวุธไปสู้แล้วนะครับ ไม่คุ้มค่าเว้ยนะครับ อ่าอันนี้มาลองกันดูกันดีกว่านะถ้าเราฝืนไปเนี่ยมันยังได้ไหมผมเคยเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่บอกว่า อะไรนะใช้ท่อเนี่ยตีได้เกือบหมดเกือบทุกตัวเลยไอ้พวกนี้นะโอ้โหโหดโหดเกินไปครับ แต่ว่าผมคิดว่าอาวุธประชิดเนี่ยตีแค่คนละสองระดับผมว่าคุ้มค่าอยู่นะนะครับ อันนี้เราใช้ปืนพกที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ ปกติมัน ถ้าเป็นแบบปัจจุบันนี้นะครับ ผมคิดว่า พิมพ์เขียวหาง่ายมากครับ หาง่ายมาก เอาจริงๆนะ หาง่ายมากครับ พิมพ์เขียว <laughs> แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห หายากกว่านี้อีกครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีการแต่งมาสักเล็กน้อยแล้วล่ะนะ อืม อันนี้ก็คือเลเวลสามนะครับฟิลลอยเจสซี่ที่บอกว่าที่ที่แนะนำไปนะครับ อันนี้ก็คือปืนนะครับ ลูกกระจอกมาก็คือใช้ปืนยิงไปนะครับ เพราะว่าไม่ทันแน่นอนถ้าเป็นอาวุธประชิดนะครับ อือหือ คนดูยังเหนื่อยเลยครับ ผมว่าคนดูยังเหนื่อยเลยนะครับ กินเวลาไปพอสมควรนะครับ ถ้าจะใช้อาวุธเนี่ย แต่ว่า ก็ไม่ได้เกินความจริงนะครับ อาวุธเนี่ยก็ไม่ได้หมดเยอะขนาดนั้นนะครับ ยาเนี่ยก็ ก็คือหลักหนึ่งเลยก็คือยี่สิบแหละชุดหนึ่งเลยนะครับ เอามาเล่นกับบอสหนึ่งตัว ก็คือยาเนี่ยยี่สิบเลยนะ วันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะ เรียบร้อยใช้ยาไปประมาณสักสิบห้าโอ้โห ใช้ปืนดีกว่าครับ แต่ว่าก็ยังฝืนไปได้นะครับสามตัวนี้ เอาล่ะ เรามาอยู่กัน อยู่กันที่น้องคนนี้นะครับ ปืนพกเจาะเกราะนะปืนพกเจาะเกราะโอ้โห เป็นปืนที่ใช้สำหรับฆ่าบอสโดยเฉพาะนะ ออกแบบมาเพื่อฆ่าบอสโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กวันอะไรพวกนี้โอ้โห ออกแบบมาเพื่อกำจัดบอสโดยเฉพาะ แม่มองเผินๆมันก็เหมือนปืนพกธรรมดาเลยแหละครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ แต่ว่าแต่ถ้าเราเห็น เอาเป็นว่ามันไม่ได้แบบธรรมดาแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นบอสในสังเวียนเนี่ย ปืนพกหนึ่งกระบอกก็คือต่อหนึ่งบอสเลยนะครับผม ปืนพกหนึ่งก็ปืนพกเจาะเกราะหนึ่งกระบอกกับเทียบเท่ากับบอสหนึ่งตัว โอ้เจ๋ง แค่นี้ก็ถ้าเราก็นับไปเลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เสมอไปนะครับ ก็คือ ปืนพกเจาะเกราะหนึ่งกระบอกเนี่ย มันสู้ได้มากกว่านั้นนะครับ มันสู้ได้มากกว่าบอส เออเอาเป็นว่าบอสเลเวลสุดท้ายนะครับ มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ มากกว่าหนึ่งเลเวลแล้วกันนะไม่ใช่หนึ่งตัวเลยเพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันมีห้าเลเวลเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าทีละยี่สิบสองนะครับ ถือว่าเกราะไม่ได้หนามากนะครับ ปืนเจาะเกราะเข้าได้ขนาดนี้นะครับเข้าทีละยี่สิบสองก็เร็วอยู่นะครับ ปืนนี้เร็วอยู่นะ ไม่ไม่ได้แบบว่า เออ ค่อนข้างที่จะ กากไปหน่อยเอ้ยผมพูดคำแรงหรือเปล่า ไม่น่ากากนะปืนนี้ไม่น่ากากนะผม ผมใช้แบบตบบอสเนี่ยหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เป็นปืนที่ทนมากแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงนะครับ คุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่ไปที่ท่าเรือได้นะครับผม ไปที่ท่าเรือได้แล้วก็ไปแลกกับพานโรงมา ไม่ว่าจะไปเปิดกล่องอะไรนะครับแล้วก็เอามาลงที่นี่นะ สำหรับใครที่ลงห้องแลบไม่เก่งก็ยังยังมีข้าวของให้แลกกับพานโรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็จะมาเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นนะ ก็อย่ามาลองว่าเออ ถ้าเราไม่แต่งอาวุธมาเนี่ย เราไม่ได้แต่งอะไรนะ ไม่ได้แต่งท่อมาเนี่ย เราจะยังไปได้ คนละสองบอสหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาลองให้ดูนะครับผม คือความจริงเราต้องใช้ปืนด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าใช้ท่อไปแบบโอ้โหจนสุดทางเลยนะครับ มันเปลืองแค่นั้นเองนะ อยากใช้ก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมห้ามคุณไม่ได้หรอกนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะ